สวัสดีครับเทรดเดอร์สมองเงินล้านทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาวิเคราะห์วางแผนการเทรดในตัวของทองคำ GU แล้วก็ EU นะครับ ซึ่งวันนี้อัดเป็นวิดีโอให้ละกันนะครับ โอเค วันนี้คือวันศุกร์วันที่ 8 เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อวานนะครับผมได้มองชุดนี้ของทองคำว่าราคาอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมปากปิด ซึ่งถ้าดูจริงๆ คือโครงสร้างยังไม่ชัดเจนนะครับ ก็เลยรอให้เขาเบรกสักทางใดทางหนึ่ง ปรากฏว่าสิ่งที่เขาทำคือได้ทำการเคลียร์ liquidity ก็คือส่วน high เคลียร์ high แล้วเคลียร์ low แต่เคลียร์ low เสร็จกลับกลายเป็นว่ามาสร้าง low ไว้แทนแต่โครงสร้างก็ไม่สามารถขึ้นไป CHoCH ได้ ดังนั้นสิ่งที่เขากำลังทำคือกำลังสะสมแรงมากขึ้นนะครับสะสมแรงมากขึ้นเนาะโอเค เราพอรู้พฤติกรรมเขาละ ดังนั้นวันนี้จะเทรดยังไง มาเริ่มดูใน time frame day เลยละกันนะครับ time frame day เป็นไงบ้าง เมื่อวานปิดเป็นในแท่งแรงซื้อแต่ชักไส้กลับลงมายังไม่เลือกทางนะครับ แล้วก็ไม่ได้ชนะแท่ง high ก่อนหน้าด้วย แต่สิ่งที่เขาทำคือราคามีการยก low ยก high อยู่ โอเคเนาะเขาให้ข้อมูลมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งราคาก็ยังติดอยู่ในแนว throwback อยู่นะครับ ยังไม่หลุดเนาะ ซึ่งเป็นโซนของ 4 ชั่วโมงนะครับ ต่อมามาที่ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนะครับ ส่วนตัวยังมองว่ามีทั้งโอกาสที่จะขึ้นมา retest ฝั่ง sell แล้วลง และราคายังสามารถทะลุเพื่อสร้าง all time high ใหม่ได้เช่นกันนะครับอันนี้ยังไม่ได้สรุปนะครับว่าจะเป็นทิศทางไหนเนาะ อันนี้คือของ 4 ชั่วโมงนะครับ ต่อมาใน 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง สิ่งที่ทำก็เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ทำสามเหลี่ยมปากปิด ราคาก็ได้ทำสามเหลี่ยมปากกว้างขึ้นมาแทนนะครับ เพื่อกินบนกินล่างแต่ไม่ได้ทำลายโครงสร้างใดเลย ดังนั้นวันนี้นะครับเมื่อผมไป refine zone เนาะตรงนี้โซนนี้โดนทำลายไปเรียบร้อยแล้ว มีอยู่โซนหนึ่งนะครับที่มีโอกาสใช้ได้ก็คือโซนณบริเวณนี้ซึ่งเป็น internal swing ของเขาเองนะครับ อยู่บริเวณโซนนี้เนาะ ดังนั้นในวันนี้ผมคาดการณ์นะครับว่าราคามีโอกาสที่จะลงมาเคลียร์ liquidity ชุดนี้นะครับ และก็ลงมาใช้บริเวณโซนนี้อันนี้แนว throwback นะครับ บริเวณโซนนี้อันนี้รูปแบบที่1นะครับ ลงมาเคลียร์เพื่อขึ้นนะครับ อันนี้คือรูปแบบที่คาดการณ์รูปแบบ1เนาะของวันนี้ รูปแบบที่ 2 ราคาสามารถที่จะลงไปเคลียร์ในระยะที่ต่ำกว่านะครับ ก็คือกิน liquidity ชุดนี้นะครับ แล้วลงไปใช้โซนที่ต่ำกว่าก็คือณบริเวณนี้อันนี้คืออีกชุดหนึ่งซึ่งมองว่ามีโอกาสที่จะจิ้มแล้วขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้เช่นกันนะครับในมุมมองของวันนี้นะครับของทองคำในช่วง non farm คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสลงไปเก็บ liquidity ฝั่ง buy ก่อน แล้วค่อยมีโอกาสขึ้นกลับมา retest หรือขึ้นไปทำ all time high ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็อันนี้ต้องคอยติดตามเนาะซึ่งโซน 2 โซนเนี้ยยังให้เป็นโซนของฝั่ง sell อยู่นะครับซึ่งผมก็ต้องรอ confirm เหมือนเดิมนะครับใน 2 ชุดนี้เนาะในการเข้าเทรดถ้าลงมาบริเวณนี้หรือต่ำกว่าต่ำกว่าเท่าไหร่ใช้ Fibo เลยครับ extension วัดเลยเนาะประมาณแถว 127 นะครับ ประมาณนี้ อันนี้สรุปทองคำนะครับ มองว่าย่อเพื่อขึ้นมา retest sell หรือไปต่อตามเทรนใหญ่นะครับ โอเค อันนี้คือทองคำนะครับ ต่อมาในคู่ของ GU GU recap ก่อนนะครับ เมื่อวาน GU ราคาลงมาในรูปแบบของการบีบอัดนะครับ บีบอัดลงมาเนาะ ซึ่งก็รอให้เขานะครับทำการเบรกโครงสร้างของตัวเอง ซึ่งก็คือ high นี้เลย หรือน้อยที่สุดคือโครงสร้างนี้นะครับ จากนั้นย่อ buy เนาะ โดยที่ราคาไม่ถึงในโซนที่ได้ refine ไว้นะครับ โอเค หลุดขึ้นมาก็ถือว่าชุดนี้เป็น confirm ให้ของตัวเองแล้วกันนะครับ ราคามีการเกิดอะไรบ้างขอเช็คก่อนนะครับ ราคาเกิดการต่อสู้กันระหว่างแรง buy และแรง sell นะครับ จนกระทั่งแรง buy ชนะ แต่โครงสร้างใหญ่ของเขาจริงๆอยู่บริเวณนี้นะครับซึ่งขึ้นมาแล้วแต่ก็ได้ทำไว้โดยไม่ชนะนะครับ โอเค อ่ะ ได้แล้วนะครับ โอเค ต่อมามาดูต่อนะครับ ผมกลับมาที่ time frame day เหมือนกันนะ time frame day บอกอะไรบ้าง time frame day บอกในรูปแบบของการบีบอัดลงมา ซึ่งแท่งเมื่อวานได้ปิดแท่งใช้คำว่าแทบจะ engulf แท่ง day ก่อนหน้าได้นะครับ ซึ่งหมายความว่ามีแรงเข้ามาที่จะสามารถส่งราคากลับขึ้นไปได้ต่อนะครับ ส่งราคากลับขึ้นไปได้ต่อแล้วก็โครงสร้างชุดนี้สิ่งที่เขาทำคือมีการยก low ยก high ที่เสียโครงสร้างแล้วนะครับ แล้วก็ที่บอกว่าเสียโครงสร้างเขาไป retest ในฝั่งขาลงนะครับ ในเทรนขาลงชุดที่ใหญ่กว่า แต่ชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับยังไม่ได้มีการเสียโครงสร้างของ time frame day ดังนั้นมีทั้งโอกาสที่จะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยลงแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ของ time frame day เนาะหรือขึ้นมาแค่บริเวณนี้แล้วลงไปเลยนะครับ ส่วนสวิงที่ผมใช้ในการตัดสินว่าราคามีโอกาสลงต่อไหมคือสวิงนี้นะครับแต่พอราคาลงมาเสร็จเขาก็จะเจอด่านนะครับ ผมใช้คำว่าด่านเนาะที่อาจจะต้องมาทดสอบว่าการมา test มา retest ของ QM Sell ชุดนี้มีโอกาสที่จะลงต่อไปได้แค่ไหนนะครับจะลงมาแค่นี้แล้วขึ้น หรือโซนนี้รับไม่อยู่ลงไปใช้ข้างล่างแทนนะครับโอเคนะครับ อันนี้คือในภาพของ time frame day ต่อมา time frame 4 ชั่วโมงนะครับ time frame 4 ชั่วโมงสิ่งที่เขาทำคือเกิดการเป็นเทรนฝั่งขาลงมานะครับ ได้สร้างโซนไว้นะครับเป็น drop base drop เนาะณบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เกิดการบีบอัดของฝั่ง buy ราคาได้ส่งขึ้นมานะครับ ดังนั้นหมายความว่า 4 ชั่วโมงวันนี้มีโอกาสที่จะเกิดในรูปแบบของลงมา retest แถวบริเวณที่สร้างขึ้นมาเพื่อชนะโครงสร้าง internal swing แล้วดีดขึ้นต่อเพื่อที่จะลงอีกครั้งหนึ่งหรือชนะขึ้นต่อก็ได้นะครับ หรือราคาจะลงไปเก็บสวิงที่ต่ำกว่าบริเวณนี้หรือโซนนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยขึ้นมา retest เพื่อที่จะลงก็ได้เช่นกันนะครับโอเคเนาะอันนี้คือ 4 ชั่วโมงนะครับต่อมาดูที่ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงบ่งบอกอะไรแล้วบ้าง 1 ชั่วโมงบ่งบอกว่า ราคาชนะชุดย่อยขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือ internal swing ชุดนี้ได้ทำการยก low ยก high ขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างโซน rally base rally บริเวณนี้ แต่ไม่ได้ชนะโครงสร้างที่ใหญ่กว่า ดังนั้นหมายความว่าชุดนี้อาจจะเป็น liquidity และการสร้าง double bottom อาจจะเป็น liquidity ให้ในอนาคตได้เช่นกัน ดังนั้นหมายความว่าการที่จะรอเทรดให้แบบเห็นภาพที่ชัดเจนคือ ถ้าเขาลงมาใช้โซนนี้มี confirm อาจสามารถเล่นได้จังหวะหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีเขาจะทะลุลงไปใช้โซนที่ต่ำกว่า ซึ่งก็คือ 1 ชั่วโมงบริเวณนี้นะครับ แล้วขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคเนาะ ดังนั้นถ้าผมสรุปคือผมสรุปให้เป็นโซนข้างล่างต่ำกว่านะครับที่มีโอกาสมาใช้ และก็น่าสนใจมากกว่านะครับด้วยการที่โซนนี้เขาไม่ได้ส่งมาทำลาย swing high ได้นะครับ จึงมีโอกาสที่จะลงไปใช้ข้างล่างกว่า โอเค อ่ะ ดังนั้นคาดการไว้ภาพประมาณนี้เนาะ โซนที่ 1 ยังมีโอกาสใช้นะ แต่ต้องรอ confirm แต่โซนที่2เนี่ยถ้าลงมาให้น้ำหนักในการ buy เป็นชุดแรกก่อนนะครับ โอเคเนาะ ซึ่งก็มีโซนของ 1 ชั่วโมงอยู่นะข้างบนนี้แหละที่มีโอกาสที่จะส่งตัวลงอีกครั้งหนึ่งหรือขึ้นไปต่อนะครับ โอเคเนาะ อันนี้คือภาพของ GU ในวันนี้นะครับ มองว่ามีโอกาสที่จะลงมาเพื่อขึ้นแล้วลงอีกครั้งหนึ่งได้เช่นกันนะครับ ต่อมาคู่ของ Euro U Euro U นะครับ เมื่อวานอ่ะ recap ก่อนเนาะเมื่อวานมองว่าราคาได้ติดในบริเวณ throwback ซ้ายมือนี้นะครับ แล้วเกิดการบีบอัดราคาในรูปแบบ wedge pattern จากนั้นราคาได้ชนะสวิงย่อยของตัวเอง ยก low ยก high ขึ้นมา อันนี้ CHoCH ได้ อ่ะโอเค อันนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าราคามีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อนะครับ เมื่อวานนี้เนาะมองว่าชุดนี้ขึ้นมาใช้ ถ้ารับอยู่ขึ้นกลับมาทำลายโครงสร้างได้ โอเค เมื่อทำลายโครงสร้างได้ เป็นการยืนยันจังหวะที่ 1 แล้วว่ามีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ โอเค ทีนี้วันนี้เรามาดูต่อว่า time frame day ปิดยังไง time frame day ปิดแรง buy ขึ้นมา แต่ถ้าดูการปิดแท่งคือไม่สามารถปิด engulf ได้ 100% นะครับ ไม่สามารถปิดได้ 100%ดังนั้นถ้าดูของแท่ง day เนี่ยข้อมูลที่ให้มาคือมีทั้งโอกาสแค่ย่อไม่ผ่านทะลุ low ที่สร้างใหม่ และขึ้นมากับสามารถทะลุลงไปใช้โซนที่ต่ำกว่า แล้วขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ส่งมาให้เนาะดังนั้นยังไม่ได้ 100%ว่าจะไปทิศทางไหนนะครับ ต่อมาใน time frame 4 ชั่วโมง time frame 4 ชั่วโมง สิ่งที่เขาทำคือมีการ CHoCH โครงสร้างทำลายได้เรียบร้อย แต่สิ่งที่เขาติดไว้อยู่นะตอนนี้คือตัวของ drop base drop นะครับบริเวณโซนนี้เนาะ โอเค ถ้าเขาจะลงไปได้ไปได้เท่าไหร่ อ่ะ ผมวัดให้ก่อนเลยนะ Fibo Extension นะครับ แถวบริเวณประมาณ 127 เป็นต้นไป อาจจะถึง 200 ได้เสียด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็จะรอเล่นอยู่ในบริเวณโซนนะครับ อาจจะไปถึงราคา 200 ได้ด้วยซ้ำ อันนี้คือกรณีลงนะ แต่ว่ายังไม่ชัดเจน เดี๋ยวเราไปหาโซนในสวิงนี้ก่อนนะครับ ต่อมา 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงก็ยังไม่ได้เห็นโซนที่ชัดเจนมากนักนะครับ แต่คาดการณ์คล้ายๆกับ 4 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมไป refine โซนใน M15 ให้ M15 เหลือเพียงแค่ 1 โซนนะครับที่มีโอกาสมาใช้ซึ่งก็คือณบริเวณนี้นะครับ ดังนั้นถ้าโซนนี้จะรับอยู่และใช้ได้ สิ่งที่เราต้องรอคือรอให้ราคาทำลายโครงสร้างของตัวเองอ่ะชุด retest เริ่มทำเหมือนกันแล้วนะครับ คือการทำ wedge pattern ในการบีบอัดลงมาด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าโซนนี้จะใช้ได้สิ่งที่เราควรรอคือการทำลายโครงสร้างของตัวเองให้ได้ แล้วกลับมา retest นะครับ อันนี้จะเป็นการบ่งบอกในการเล่นจังหวะแรก โอเค สรุปผลนะครับ สรุปนะ ผมกลับมาที่ time frame 1 ชั่วโมงเหมือนเดิม โซนนี้ถามว่าเล่นได้ไหม ตอบว่าเล่นได้นะครับ รอ confirm หรือรอแท่งเทียนที่มันสามารถกลืนกินได้แบบกลุ่มก้อนนะครับ เราเรียน EP 1 มาละก็นำมาใช้ได้นะครับ โอเค แล้วพอขึ้นมาราคาควรที่จะทำลายทั้งโครงสร้างของตัวเอง และ external swing ของชุดถัดไปด้วยนะครับ จะมีแรงส่งขึ้นไปได้เนาะอันนี้คือกรณีที่ 1 คือรับอยู่ กรณีที่ 2 คือ หากโซนนี้รับไม่อยู่ราคาจะลงมาใช้ข้างล่าง และเราก็รอใช้โครงสร้างของ low time frame ในการ confirm ด้วยก็คือน้อยที่สุดคือ M15 confirm เพื่อที่จะ buy ขึ้นมานะครับโอเคเนาะส่วนตัวคือมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นกลับมา retest อยู่นะครับโอเค เป็นไงบ้างครับวันนี้ก็ได้วางแผนมาให้ทุกคนแล้วเนาะคู่ทองคำ GU แล้วก็ Euro U นะครับเป็นไงบ้างก็คอมเมนต์แชร์หรือว่ากดไลค์ให้หน่อยนะครับ ถ้าถูกใจทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวผมเองด้วย เพื่อทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผม สวัสดีครับ